ปล่อยแบบ นานมาก นิดนึงนะ ดูมันม้วนเข้าไปในเนื้อเลย นิดนึงนะ เอาไว้ก็ปวดเนี่ยทรมานเนี่ย อยู่ลึกมาก อยู่ลึกมาก จะ <laughs> ข้างนี้มันปวดใช่ไหม นิดนึงค่ะ นิดนึงค่ะโอเคค่ะ โอเคได้แล้ว ดู ทรมานมากอะดูดิ ก้อนใหญ่มาก ก้อนใหญ่มาก มันแทงอยู่ โล่งเลย เนี่ยกดแล้วเบาเลยเห็นไหมเมื่อกี้แข็งเป๊กเลย ก้อนใหญ่มากดูดิมันใหญ่ไม่ใหญ่อ่ะ โอ้ยคาไว้อยู่ในมันอยู่ใต้ หยุดหนึ่ง สงสารเลยนะเนี่ย <laughs> ดีนะที่มาไว คือถ้าแบบถ้าเป็นอาการแบบนี้จะไม่ให้ปล่อยเลยค่ะ ดูดิทำไม่ถึงเลย นิดนึงนะ มันจะกิ้งกินเนื้อเรา หยุดใจหยุดใจโอเคค่ะ โอเคค่ะหยุดใจ ออกแล้วค่ะ ดูดิสั่นเลยอะออกแล้วค่ะ โล่งเลย เห็นไหม โล่งเลย เบาเลยไหม
เป็นแง่งอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ เล็บเรานั่นน่ะ
ใช่เหรอ
เล็บมันแทง ดูดิความที่เล็บมันแทงอยู่ในเนื้อมันเป็นแง่งเลยเห็นไหม ใหญ่มากดูดิ โล่งเลย หายบวมเลย หายบวมเลย โอเค